ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ตา Drama ซีรีส์จะมาแนะนำซีรี่ย์จีนแนวย้อนยุคที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยค่ะ เรื่องแรกนะคะ The Romance of Tiger and Rose ในชื่อภาษาไทยว่าข้านี่แหละองค์หญิงสาม เรื่องนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของเฉินเสียวเชียน นักเขียนสาวโสด ที่ไม่เคยมีแม้แต่ความรักเพียงสักครั้ง เธอได้แต่งบทละครที่เกี่ยวกับนางพญาสาวขึ้นมาเรื่องหนึ่ง แต่ว่ากลับต้องพังลงเพราะว่า หนุ่มที่ชื่อหาน เขาเป็นนักแสดงหนุ่มที่สงสัยในผลงานบทละครของเธอ เธอจึงสาบานด้วยความโกรธว่าจะต้องพิสูจน์ความสามารถของตัวเองให้ได้ ทว่าก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น เธอได้หลุดเข้ามาในโลกของบทประพันธ์ที่เธอเขียนขึ้นมา และกลายเป็นองค์หญิงสาม เป็นนางพญาแห่งแคว้นตงเหลียง แต่เดิมบทบาทนี้ก็จะอยู่ได้ไม่ถึง3ตอน ก็ต้องตายจาก แต่เพื่อที่จะมีชีวิตอยู่รอดต่อไป เธอได้พยายามพลิกผันสถานการณ์ เรื่องราวจะโอลหม่านพลิกล็อก ขนาดไหนก็สามารถไปชมได้ที่ช่อง VTV ซึ่งแอดก็ดูมาแล้ว2ตอน 2 EP นะคะ ก็คือว่าบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเป็นเรื่องที่ ใหม่ไม่ซ้ำใคร แล้วก็เนื้อเรื่องแปลกดี แล้วก็สนุกดีด้วย เรื่องนี้ก็นำแสดงโดยจ้าวลู่ซือ ซึ่งจ้าวลู่ซือเคยแสดงเรื่องฮ่องเต้ที่รัก เธอ น่ารักมาก บอกเลยว่า เธอมาเล่นในบทบาทองค์หญิงสามก็น่ารักไม่แพ้กันทีเดียว แล้วก็พระเอกของเราก็นำแสดงโดยติงอวี่ซี ติงอวี่ซีเนี่ย คือ มองมุมไหนก็หล่อ สายตาเนี่ย แทบละลายเลย คือเล่นได้ สุดๆ สายตาเวลามององค์หญิงสามมองนางเอกเนี่ย เหมือนจะกลืนกิน คือเล่นได้ดีมาก ขนาดแค่ดูแค่2ตอนเนี่ยยังฟินขนาดเนี้ย ถ้าดูไปเรื่อยๆจะขนาดไหน แล้วก็มีนักแสดงอีกนะคะ ก็ องค์หญิงรองเนี่ยก็จะนำแสดงโดย โจจื่อซิน ก็คนนี้ก็เล่นเป็น นางร้ายหลายเรื่องอยู่ แต่แอดก็จำไม่ได้ว่าเรื่องไหนบ้าง แล้วก็ พระรองของเราก็คือ นำแสดงโดยเซิ่งอิงหาว ก็คนนี้ก็ ไม่เคยเห็นแสดงที่ไหนนะ ก็เพิ่งเห็นเรื่องแรก คนนี้ก็หน้าตาดีสูงกว่าพระเอกด้วย เพื่อนๆคนไหนที่ดูจบแล้ว หรือกำลังดูอยู่แล้ว อยากเมาส์มอย อยากแสดงความคิดเห็นว่าอยากสปอยว่าเป็นยังไงก็ ส่งความคิดเห็นเข้ามากันได้เลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เพิ่งดูได้2ตอนก็คือติดมาก